สวัสดีครับพี่น้องเย็นนี้มีเรื่องมาเล่าเพิ่มเป็นพิเศษให้พี่น้องฟังนะฮะเพราะมีคนบ่นมาว่าพี่ดลไม่ค่อยเล่าเรื่องพายุให้ฟังบ้างเลยไม่เหมือนช่องอื่น ก็อยากให้พี่น้องเข้าใจว่าที่ผ่านมาผมเน้นจะเล่าเฉพาะพายุที่มีแนวโน้ม มีผลกระทบกับบ้านเราเท่านั้นฮะแล้วก็เป็นพายุที่เกิดขึ้นมาแล้วจริงๆฮะเกิดขึ้นมาแล้วหมุนวนอยู่จริงๆครับไม่ใช่มองเอาเต้าเอาเองจากมโนเดลนะครับพี่น้อง ก็เย็นนี้พี่น้องก็เอียงหูกันเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ โดยภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงการเคลื่อนที่ของพายุโซนร้อนหมาอ๊อนนะฮะหมาอ๊อนผมออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับออกเสียงยากนะครับน่าจะเป็นภาษาจีนกวางตุ้งเพราะตั้งชื่อโดยเขตบริหารพิเศษฮ่องกงเห็นไหมครับตามสี่เหลี่ยมที่ตามภาพเนี่ยครับซึ่งเป็นชื่อของยอดเขาของเขาที่แปลว่าอานม้านะ ปัจจุบันเขาก็หมุนวนอยู่บนทะเล ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของหัวเกาะลูซอนนะประเทศฟิลิปปินส์ด้วยความเร็วลมตอนนี้ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวพี่น้องความกดใกล้ศูนย์กลาง 996 มิลลิบาร์ โดยคาดหมายว่าจะทวีกำลังแรงต่อเนื่องไปจนถึงขึ้นฝั่งฮะพอใกล้ขึ้นฝั่งนั้นเขาจะบอกว่าเห็นไหมครับด้วย จะขึ้นฝั่งด้วยโซนร้อนกำลังแรงตามความเร็วลม100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากเส้นทางสีเขียวก็เปลี่ยนเป็นสีส้มนะพี่น้องเห็นไหมครับตามภาพ ก็จะบอกกับพี่น้องว่าเดิมทีนี่ฮะที่ผมจับตาอยู่ฮะที่เริ่มเกิดพายุลูกนี้ที่เขายังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ฮะ แล้วก็ขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงโดยได้หมายเลขประจำตัวว่า 93W นั้นฮะ ซึ่งหย่อมนี้ก็เกิดมาหลายวันแล้วนะเกิดมาตั้งแต่วันที่ 18นู่นนะพี่น้อง 18 สิงหาคมนะแล้ว แต่ก็ขยับตัวช้านะและแรกเริ่มเดิมทีการคาดหมายของสำนักพยากรณ์ต่างๆก็มีการคาดหมายกันว่าหย่อมโลลูกนี้พี่น้อง เมื่อแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนน่าจะมีทิศทางเคลื่อนไปทางเหนือนะผ่านประเทศไต้หวันแล้วก็ไปทางญี่ปุ่น เดิมทีก็คาดกันแบบนั้นฮะเพราะพายุมันนิ่งๆฮะแต่เมื่อ2วันก่อนนี้เองเมื่อพายุพัฒนากำลังขึ้นเป็น Depression TD 10W เนี่ยครับ ทางสำนักพยากรณ์ตัวแม่ของเอเชียเนี่ยฮะเรื่องพายุเนี่ยอย่าง JMA หรืออุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นเนี่ยอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะออกมาบอกว่าออกมาตั้งข้อสังเกตว่าหย่อม 93W ที่กำลังกลายเป็น Depression เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนทิศทางเนื่องจากระบบลมบนนะ500 เฮกโตปาสคาลในชี้เป้าพายุเนี่ย นั้นเริ่มนิ่งนะเริ่มนิ่งแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพัดแรงพร้อมเปลี่ยนไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ฮะซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะในเมื่อวานนี้ตอนเย็นโดย เมื่อกลายเป็นพายุ depression TD10W แล้วจนปัจจุบันก็เป็นโซนร้อนแล้วเขาก็มีทิศทางมุ่งหน้าหักไปทางซ้ายฮะไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนตอนใต้แล้วแถวแถวเกาะฮ่องกงฮะอย่างที่พี่น้องเห็นเส้นทางในคลิปนะครับ ฮะซึ่งทั้งนี้การคาดการณ์ในภาพถ่ายดาวเทียมของพายุลูกนี้ก็ไปสอดคล้องกับ JMA หรืออุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะโดย JMA นั้นให้แท็กเส้นทางเลยนะครับในวันนี้มีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง 40 นอตหรือ 74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยความกด เท่ากันนะครับความกดใกล้ศูนย์กลางก็996เฮกโตปาสคาลหรือมิลลิบาร์นะ มิลลิบาร์นะครับโดยพายุ depression แล้วก็กลายเป็นพายุโซนร้อนเรียบร้อยแล้วเหมือนกันมีทิศทางก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือผ่านเกาะฮ่องกงเข้าประเทศจีนตอนใต้ทรงเดียวกันกับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับในขณะที่ศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นนาวีสหรัฐนะครับดูไปทางฝั่งอเมริกาบ้างฮะหรือ JTWC เนี่ย เขาก็บอกว่าให้เป็นพายุโซนร้อนตอนนี้เช่นเดียวกันโดยให้ track เส้นทางการเคลื่อนของพายุโซนร้อนไปทางทิศเดียวกันกับ JMA นะ ซึ่งคาดหมายให้พายุโซนร้อนนี้ก่อนขึ้นฝั่งที่ฮ่องกง จะทวีความเร็วลมขึ้นเป็น 55 นอตหรือ 101 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นก็หมายความว่าก็พัฒนาไปถึงพายุโซนร้อนกำลังแรงนะฮะโดยทั้งนี้เราไปดูทรงลมและวิเคราะห์ฝนกันครับพี่น้องเรามาดูของเรานะฮะจากโมเดล GFS นะฮะ วันนี้เขาใช้ของ GFS นะฮะเพราะทรงลมทรงแนวนี่แนวลมของ GFS วันนี้นะฮะช่วงนี้เขาไปตรงกับทางอุตุนิยมวิทยาที่ผมบอกมานะฮะก็คือดูแนวลมล่างมรสุม 850 กันก่อนโดยจะรันตั้งแต่วันที่ 24 ซึ่งเป็นวันที่พายุโซนร้อนเริ่มทวีกำลังแล้วก็หมุนหาฝั่งนะพี่น้อง จะเห็นว่าแนวลมของแนวของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยที่นำความชื้นเข้าพัดปกคลุมประเทศไทยของเราเป็นไงครับ ก็ไม่ได้แรงขึ้นเลยนะฮะไม่ได้แรงขึ้นตามพายุสักเท่าไหร่ฮะโดยเฉพาะพัดทางด้านประเทศไทยตอนบนนะฮะยังคงมีกำลังปานกลางตามพื้นสเกลความเร็วลมสีเขียวเลยเห็นไหมครับ เห็นเหตุเพราะว่าอะไรครับพี่น้องเพราะว่าสายลมมรสุมเติมความชื้นที่ถูกเหนี่ยวนำเข้าไปหล่อเลี้ยงพายุส่วนใหญ่มาจากไหนฮะมันวิ่งมาจากด้านล่างฮะขั้วโลกใต้ผ่านเส้นศูนย์สูตรขึ้นมาเห็นไหมครับ แต่การทรงนะแต่ทรงการยกตัวของแนวพัดของลมที่ปกคลุมประเทศนั้นนะในวันที่ 24 ไปนะฮะแม้กำลังไม่แรงฮะแต่ทรงดีฮะทรงยอดนิยมหลบเหลี่ยมเขานะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้เห็นไหมครับพี่น้องไหลเป็นท็อปเสยขึ้นไปโดยเฉพาะพื้นที่อีสานนะ เนื่องมาจากอะไรครับพายุนั้นมันอยู่ด้านบนนะโดยที่ลมล่างนี้ก็จะทำให้อะไรครับฝน ฝนนั้นจะเพิ่มขึ้นในภาคใต้แนวลมล่างเนื่องจากแนวลมล่างมรสุมแน่นกว่าภาคไหนๆในการพัดเข้าไปหล่อเลี้ยงพายุเช่นกันฮะเหมือนทางด้านใต้ฮะตามลูกศรสีดำเห็นไหมครับ ดังนั้นเมื่อลมมรสุมก็ไม่ได้แรงขึ้นนะฮะความชื้นไม่ได้เติมการเพิ่มของฝนตอนบนของไทย จากผลกระทบอิทธิพลของพายุครั้งนี้จึงน่าจะมาจากการขับเคลื่อนนะฟันเฟืองของลมคู่ขนานในการ control สภาวะอากาศไทยนะนั่นก็คืออะไรครับพี่น้องคลื่นกระแสลมบนนั่นเองฮะโดยเราไปส่องลมบนกันฮะรันวันที่เดียวกัน24ถึง26อ่ะ จะเห็นว่าทรงลมบนไม่ธรรมดาจริงๆฮะพัดเป็นทิศตะวันออกสาดเข้าหาพายุจากนั้นวนเป็นทรงทวนเข็มนาฬิกาสาดเข้าหา นาฬิกาแล้วก็เคลื่อนเข้าหาประเทศไทยฮะแล้วก็พัดครอบงำไว้ในวันที่25และวันที่26ตามลูกศรสีเหลืองฮะ ลักษณะอย่างนี้ก็จะทำให้อากาศยกตัวดีบางพื้นที่ก็จะทะลุชั้น 5,000 เมตรสร้างฝนปานกลางถึงหนักได้และบางส่วนก็ขับเคลื่อนเซลล์ฝนฮะจากพายุเข้าสู่ประเทศไทยโดยจะเริ่มจากภาคอีสานก่อนในวันที่24จากนั้น25 26พี่น้องก็จะเห็นแนวลมฮะรอบขอบไซโคนิกของลมบนฮะ ขยับกระชับพื้นที่ไหลพาดเข้ามาทางซ้ายเรื่อยๆนะเห็นไหมครับฝนก็จะเริ่มตกตามขอบนั่นแหละครับเริ่มมาตกในภาคเหนือและภาคกลางภาคตะวันออกตามลำดับนั่นเองฮะโดยเรามาติดตามอัปเดตเส้นทางฝนรายวันกันตอนเช้ากันครับทิศทางพายุลูกนี้จะกดต่ำลงมามากกว่านี้หรือไม่ฮะซึ่งพี่น้องดูด้านบนก็ยังมีมวลอากาศเย็นบางส่วนที่เป็นตัว S เห็นไหมพี่น้องสามารถเป็นตัวแปรได้นะครับพวกมวลอากาศเย็นเนี่ยครับ เขาก็จะขยับไปขยับมาอย่างนั้นแหละครับหากมวลเย็นหรือความกดอากาศสูงแรงไม่ตกฮะดันลงมาก็จะทำให้พายุกดหัวลงมากว่าเดิมนะฮะ ก็จะไปเพิ่มงานให้กับภาคเหนือและอีสานบนได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ฮะในวันที่23เป็นต้นไปนะครับฝนก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนจากการ import ฝนของแนวลมบนนั่นเองสวัสดีครับ